นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
รถติดหล่มมีวิธีแก้ไขอย่างไร รถติดหล่มมีวิธีแก้ไขอย่างไรนั้น ในรถยนต์แต่ละรุ่น แต่ละประเภทจะมีความสามารถการขับเคลื่อนแตกต่างกันไป บางประเภทสามารถขับได้ในทุกรุ่น อย่างที่ สี่คูณสี่ หรือออฟโรด เหมาะสำหรับสายลุย บุกป่าผ่าดง เรื่องติดหล่มคงไม่ต้องมีปัญหาเท่าไหร่นัก แต่สำหรับรถธรรมดา เมื่อรถติดหล่มขึ้นมาจะเกิดปัญหาทันที วิธีแก้ไขเมื่อรถติดหล่ม ตรวจเช็คก่อนว่าล้อไหนติดหล่ม หลังจากที่รถติดหล่ม อย่างแรกเลยก็คือ ตรวจเช็คว่าล้อรถยนต์ที่ติดหล่มนั้น เป็นล้อที่ขับเคลื่อนหรือไม่ เพราะวิธีแก้ไขเมื่อรถติดหล่มนั้นจะแตกต่างกัน หากล้อรถติดหล่มเป็นล้อขับเคลื่อน ก็จำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์มาช่วย มาหนุนล้อ จากนั้นก็ค่อยๆเร่งเครื่องยนต์ แต่ถ้าล้อรถติดหล่มไม่ใช่ล้อขับเคลื่อน สามารถแก้ไขปัญหาได้โดยการเดินหน้าถอยหลังช้าๆสลับกันไป จะช่วยให้มีแรงเหวี่ยงเกิดขึ้น ถ้ามีแรงเหวี่ยงเพียงพอแล้ว ลองเร่งเครื่องได้เลย เดินหน้าถอยหลังสลับกันเมื่อรถติดหล่ม หากรถติดหล่มเพียงเล็กน้อย ลองขับเดินหน้าถอยหลังสลับกันไป เพื่อทำให้เกิดแรงเหวี่ยง เมื่อรู้สึกว่ารถแรงเหวี่ยงมากพอ ก็สามารถเร่งเครื่องยนต์ เพื่อให้พ้นจากการติดหล่มได้เลย หากรถยนต์มีระบบควบคุมการทรงตัว แนะนำให้ปิดระบบไปก่อน เพราะเมื่อรถติดหล่ม ระบบนี้จะตัดกำลังเครื่อง ทำให้ไม่สามารถเร่งเครื่องยนต์ได้ ใช้อุปกรณ์ช่วยเมื่อรถติดหล่ม เมื่อรถติดหล่ม บางครั้งการเดินหน้าถอยหลังไม่สามารถช่วยให้ดีขึ้นได้ จึงจำเป็นที่จะต้องใช้อุปกรณ์เสริมมาช่วยดึงรถให้ขึ้นจากหล่มโคลน หรือทราย ซึ่งอุปกรณ์เหล่านั้นก็มีวางจำหน่ายอย่างมากมาย แต่ถ้ารถติดหล่มโดยที่เราไม่มีอุปกรณ์ติดรถไว้ ก็จะต้องหาสิ่งใกล้ตัวมาช่วยแทน เช่น ใช้เชือกหรือรอก ช่วยเมื่อรถติดหล่ม อุปกรณ์นี้เป็นวิธีแก้รถติดหล่มได้อย่างดี จะต้องใช้รอกที่แข็งแรงทนทานมาผูกติดกับหน้ารถที่ติดหล่ม ส่วนเชือกอีกด้านก็ให้ผูกกับต้นไม้ใหญ่ที่แข็งแรงหรือเสาก็ได้ ซึ่งอาจจะต้องใช้แรงคนช่วยดันรถให้ขึ้นจากหล่มอีกที ใช้ก้อนหิน แผ่นไม้ หรือกิ่งไม้ช่วย ลองหาก้อนหิน หรือกิ่งไม้ขนาดใหญ่มาวางขวาง หรือหนุนล้อรถเอาไว้ ซึ่งจะช่วยเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างล้อกับพื้น ทำให้รถวิ่งออกจากหล่มได้ สิ่งที่ไม่ควรทำเมื่อรถติดหล่ม ไม่ควรเร่งเครื่องยนต์ทันที เพราะจะทำให้รถติดหล่มลึกเกินกว่าเดิม ล้อที่หมุนฟรีอยู่กับที่ หมายความว่าแรงเสียดทานระหว่างผิวล้อกับพื้นที่จุดพอดี ซึ่งไม่สามารถที่จะดันรถไปข้างหน้าได้ ไม่ควรขึ้นไปขย่มท้ายรถ การที่ช่วยกันขย่มท้ายรถไม่ได้หมายความว่าล้อที่ติดหล่มนั้นจะขยับไปด้วย ซึ่งวิธีนี้จะทำให้เสียเวลาไปมากกว่าเดิม การเพิ่มหรือลดน้ำหนักบนรถไม่ช่วย วิธีนี้ก็ไม่สามารถช่วยแก้รถติดหล่มได้ ถึงแม้เราลดน้ำหนักในตัวรถของเราเอาไว้ เอาของในรถออกก็ไม่ส่งผลแต่อย่างใด สิ่งที่ควรทำก็คือการเพิ่มแรงเสียดทานระหว่างล้อที่ติดหล่มกับพื้นผิวนั้นๆ จึงจะช่วยแก้รถติดหล่มได้ ทางที่ดีที่สุดคือควรรักษาเส้นทางหรือจุดหมายที่ต้องการจะไปก่อน ว่ามีลักษณะภูมิประเทศ หรือพื้นถนนอากาศเป็นอย่างไร รถของเรามีสภาพการใช้งานที่เต็มประสิทธิภาพหรือไม่ เพราะบางสิ่งเหล่านี้เป็นปัจจัยต่อการเดินทางอย่างมาก เพราะหากรถติดหล่มแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับ